สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับครูเก่งเจ๋งจีนนะครับ นายวรพงษ์พงษ์พิทักษ์ครูใหญ่โรงเรียนภาษาพาเพลินซึ่งตั้งอยู่ บนถนนพระราม สาม อาคาร tree on ทรี สถานี บี อาร์ ที เจริญราษฎร์นะครับ วันนี้เราก็จะกลับมาพบกันกับข้อ สิบสอง นะครับ เป็น ข้อสอบ HSK สี่ part การอ่านนะครับ อ่านบทความสั้นๆแล้วเลือกตอบคำถามที่ถูกต้องนะครับ ในสัปดาห์นี้เราจะมากันแค่ สี่ ข้อนะครับ เพราะว่า หลังจากข้อ สิบห้า ไปก็จะเป็นในเรื่องของเป็นการเปลี่ยน part และไปสู่เรื่องของการอ่านแต่บทความที่ยาวขึ้นและหนึ่งโจทย์ใช้ตอบมากกว่าหนึ่งคำถามนะครับ โอเค เรามาดูโจทย์ของเราในวันนี้กันนะครับ กับข้อ สิบสอง ครับ โอเค เอ่อ เช่นเดิมนะครับ ลักษณะโจทย์แบบนี้เรายังใช้เทคนิคพื้นฐานเหมือนเดิมก็คือเราจะไปดูที่คำถามและ ตัวเลือกก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ไปโฟกัสได้ตีวงให้แคบลงเวลาเราอ่านตัวบทความ ฝึกกันไว้ตั้งแต่การอ่านบทความสั้น เพราะเดี๋ยวเราไปอ่านบทความที่ยาว เนื้อก็จะมีหน่อยแต่น้ำก็จะเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นการทำแบบนี้ช่วยเราประหยัดเวลาในการทำข้อสอบไปได้เพียบเลยครับ โอเค เรามาดูที่ คำถามของเรากันก่อนเลยนะครับ问根据这段话可以知道โอ้โห ลักษณะโจทย์根据ใหม่แล้ว根据这段话เหมือนในเทปที่แล้วที่เพิ่งพูดไปเนาะถ้าเจอโจทย์แบบนี้ต้องอ่านตั้งแต่ต้นจนจบเลย อันนี้ก็จะดักคนที่ เลเวลยังไม่ถึงแต่อยากจะได้เลเวลสี่อะไรก็จะยากสำหรับเขานะครับโอเค อ่ะ ตามเนื้อความนี้เราจะได้รู้ว่ารู้อะไรล่ะอ่ะมาดูนะจากเนื้อความนี้เราจะรู้ว่า房子便宜จะรู้ว่าบ้านราคาถูกใช่ไหมอ่า หรือจากบทความนี้เราจะรู้ว่า没有取อ่า取暖费นะครับ取暖费ไม่ได้จ่ายไม่ไม่เจ้า取暖费ไม่ได้จ่ายค่าทำความอุ่นนะครับของระบบฮีเตอร์นะครับอันนี้ขอขอใช้เวลาอธิบายให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับ บ้านเราไม่ได้เป็นประเทศที่อยู่ในเมืองหนาวนะครับเพราะนั้นเราก็จะไม่เคยเห็นมาก่อนว่าในบ้านเรามีไอ้อุปกรณ์ลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ลักษณะหน้าตาแบบนี้ถ้าคนมีความรู้เรื่องรถยนต์บ้างเนี่ยถ้าบอกว่ามันคือหม้อน้ำในรถยนต์นั่นเนี่ยมันหลักการเดียวกันก็คือนะครับ มันจะมี ท่อน้ำประปาแต่ในในในเมืองหนาวนะครับไม่ใช่เฉพาะในประเทศจีนนะครับในประเทศในเมืองหนาวที่อุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์เวลาหน้าหนาวแล้วมีอุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์องศาก็จะนิยมใช้แบบนี้ก็คือ ระบบน้ำประปาเนี่ยนะครับของบ้านเราก็จะมีท่อมาเส้นเดียวก็คือเป็นน้ำอุณหภูมิทั่วไปอุณหภูมิห้องนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นประเทศที่เป็นเมืองหนาวโดยเฉพาะในหน้าหนาวนะครับเขาเขาไม่ใช่แค่เพราะหน้าหนาวคือท่อมันมีมาสองท่อแล้วแต่พอถึงหน้าหนาวเนี่ยเขาจะเริ่มจ่ายน้ำอีกอีกประเภทหนึ่งคือน้ำร้อนน้ำที่ถูกต้มมาจนร้อนแล้วผ่านทางท่อน้ำประปาอีกเส้นหนึ่งมาเป็นท่อน้ำร้อนนะครับ ท่อน้ำร้อนเนี่ยน้ำก็จะเข้าสมมติถ้าเข้าเข้าจากทางด้านนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น laser pointer ก่อนโอเคสมมติน้ำเข้ามาทางด้านนี้นะครับน้ำก็จะไหลปื๊ดผ่านมานี่วนขึ้นวนลงวนขึ้นวนลงวนขึ้นวนลงนะเห็นไหมรับราง หลักการเหมือนกับหม้อน้ำรถยนต์ไหมอ่าเสร็จแล้วก็มาออกทางด้านนี้ออกไป แล้วมันก็จะต่อออกไปที่ห้องอื่นต่อหรืออะไรก็ว่าไป นะครับเพราะ เขาทำแบบนี้เพื่ออะไรนะครับเพราะว่าน้ำร้อนนะครับเมื่อผ่านท่อนะครับ ก็จะมีการคลายความร้อนออกมาคลายความร้อนออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้อุณหภูมิในห้อง นะครับสูงขึ้น ในฤดูหนาวอ่า อย่างในประเทศจีนเองหรือในต่างประเทศประเทศอื่นที่เป็นประเทศหนาวเนี่ยไอ้ไอ้ระบบน้ำร้อนเนี่ยนะครับที่จะผ่านเข้ามาในระบบฮีเตอร์เขาก็จะไม่ได้ ส่งจ่ายกันทุกวันนะครับก็เขาก็จะมีกำหนดเช่นหน้าหนาวปีนี้ก็จะมีการคำนวณเหมือนกับ พยากรณ์อากาศเนาะว่า เราจะเข้าหน้าหนาวจริงจังกันช่วงไหนอุณหภูมิเราจะต่ำลงมาจนถึงที่ควรที่จะต้องมีระบบฮีเตอร์อย่างเงี้ยเมื่อไหร่เขาก็ โรงงานที่ต้มน้ำเนี่ยเขาก็จะเริ่มต้มน้ำส่งเข้ามาในระบบฮีเตอร์อันนี้นะครับซึ่ง เหมือนกับเราใช้น้ำประปานะเราก็ต้องมีค่าน้ำถูกไหมฮะอ่าอันนี้เนี่ย เราก็ต้องมีค่าฉีหน่วนเฟยฉีที่แปลว่าไปเบิกไปถอนไปเอามานะหน่วนความอบอุ่นก็คือระบบที่ไปเอาความอบอุ่นมาใช่ปะฉีหน่วนเฟยก็คือเป็นค่าน้ำร้อนที่ ไหลผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านตัวนี้นะครับในบ้านเรามีห้องอยู่กี่ห้องมันก็จะมีไอ้แผงหน้าต่างเนี่ยอยู่ตามจำนวนห้องนะครับ ก็จะทำให้ในห้องอบอุ่นนะครับ ส่วนในบางประเทศที่อุณหภูมิต่ำแต่ไม่เคยถึงกับขั้นติดลบแต่ก็ต่ำแต่และระดับเลขตัวเดียวก็อาจจะไม่มีระบบนี้นะครับแต่ก็จะมีขายเครื่องปรับอากาศ นะครับเครื่องปรับอากาศเนี่ย ในเมืองไทยเราก็จะเจอแต่เครื่องปรับอากาศที่เราเรียกว่า Air Conditioner ใช่ไหมเราเรียก Air เนี่ยทำได้แต่ความเย็นแต่จริงในต่างประเทศนะครับตัว Air Conditioner จริงๆมันทำได้ทั้งเย็นและร้อนนะ ในในเมืองไทยเนี่ยนะครับมีเครื่องปรับอากาศหรือแอร์ที่ทำได้ทั้งเย็นและร้อนเนี่ยอยู่ที่เราเคยเจอมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งก็คือไซโจเดนกิแต่ปัจจุบันรู้สึกเหมือนเขาจะตัด ระบบนี้ออกไปแล้วหรือยังไงนะครับ อ่าแต่ก่อนเนี่ยแอร์ยี่ห้อไซโจเดนกิที่บ้านเราซื้อใช้อยู่เนี่ยเปิดมาถ้ามีเป็นฮีเตอร์ได้นะครับ เปิดให้เป็นรูปพระอาทิตย์เนี่ยนะมันจะเป็นฮีเตอร์นะครับ ถ้าเปิดเป็นรูปหิมะก็จะเป็นทำความเย็นอะไรเงี้ยนะครับ แต่หลังๆมารู้สึกจะจะตัดระบบนี้ไปแล้วเหมือนเขาเห็นว่าเมืองไทยไม่จำเป็นต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดแล้วมันมีแอร์อย่างนี้ขายเนาะ แถวภาคเหนือนี่ถ้าก็ได้ใช้อยู่นะแถวภาคเหนือนี่จะได้ใช้ เราซื้อเคยซื้อฮีเตอร์จากเมืองจีนกลับมาเมืองไทยนะ เจอศุลกากรที่สนามบินสุวรรณภูมิขอเปิดกระเป๋าดูเขาตกใจเขาบอกซื้อซื้อฮีเตอร์กลับมาทำไมเมืองไทยร้อนจะตายเราซื้อบอก อ๋อผมชอบไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายช่วงหน้าหนาวครับผมเอาไปเปิดครับ เขาบอกเอ้าไปสัมผัสความหนาวแล้วฮีเตอร์ไปเปิด <laughs> อยากสัมผัสความหนาวคือออกไปชมวิวดูหมอกอะไรอย่างนี้นะแต่ว่านอนอยากอยากให้มันอุ่น <laughs> เขางงเลยว่าอยู่เมืองไทยซื้อฮีเตอร์กลับมาอ่าอย่างนี้นะครับขำๆนะโอเคจะได้รู้จักนะครับคำว่า取暖费มันคืออะไรนะครับ费แปลว่าค่านะครับ取暖费คือค่าทำความอุ่นก็คือค่าใช้จ่ายในตัวค่าน้ำร้อนเนี่ยนะครับที่เขาต้องไปต้มเนี่ยนะแล้วก็ปล่อยในระบบผ่านเข้ามาตาม ระบบฮีเตอร์พวกนี้นะครับโอเค ถัดมานะครับจากบทความนี้ได้รู้ว่า室内温度低ได้รู้ว่าอุณหภูมิภายในห้องมันต่ำใช่ไหมเอ๊ะมีฮีเตอร์แล้วทำไมอุณหภูมิในห้องยังต่ำอีกล่ะโอเค ถัดมาข้อ D นะครับเมื่ออ่านบทความนี้เราได้รู้ว่า没有暖气ไม่มีฮีเตอร์ไม่มีฮีเตอร์เลย นะครับ ไอ้เจ้าฮีเตอร์หน้าตาแบบนี้ ระบบทำความร้อนแบบนี้เราจะใช้คำว่า 暖气เป็นชี่ตัวนี้นะครับชี่ตัวนี้ แต่ถ้าเป็นเครื่องฮีเตอร์ที่เราซื้อบอกเสียบปลั๊กไฟฟ้าทำความร้อนแบบนั้นเขาเรียก暖气เหมือนกันเชียงเหมือนกันเลยแต่ชี่ตัวนั้นจะเป็นตัวคำว่า 机器机器อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ทำความอุ่นนะจะเป็นคนละอักษรกันนะอ่านเหมือนกันอีกนะครับก็อาจจะมีงงนะใครไม่เคยไปใช้ชีวิตอยู่ในเมืองจีนไม่เคยเจอหน้าตาของเครื่องแบบนี้หรือฮีเตอร์แบบนี้เจอศัพท์ของคำนี้อาจจะทำให้งงได้นะครับอ่ะ โอเคเมื่อเราดูที่คำถามกับตัวเลือกหมดแล้วนะครับโจทย์ก็ถาม根据这段话可以知道ตามเนื้อความเราจะได้รู้ว่า โจทย์แบบนี้อย่างที่เราเคยบอกเกริ่นเอาไว้แล้วว่าเราก็คงจะต้องอ่านทั้งหมดแหละแต่การที่เราไปอ่านตัวเลือกก่อนจะทำให้เรารู้ว่าเราจะไปโฟกัสที่ไหน นะครับไปโฟกัสที่ว่าห้องแพงหรือห้องถูกแล้วตรงนี้เขาเขียนว่าห้องราคาถูกใช่ไหมหรือบอกว่าไม่ได้จ่ายยังไม่ได้จ่ายค่าทำความอุ่นหรือว่าข้างในห้องมันอากาศอุณหภูมิต่ำหรือว่ามันไม่มีเครื่อง ทำความอุ่นไม่มีฮีเตอร์กันแน่นะครับโอเคเราก็มากวาดสายตาอย่างรวดเร็วกันเลยเนาะ一些居民反映冬天他们室内的温度达不到十八摄氏度一般都在十三摄氏度左右房子很贵เอ้ย房子很贵ตรงนี้房子便宜พออ่านมากวาดสายตาเร็วข้อ A เนี่ยคิดในใจเลยตัดทิ้งแล้วนะ取暖费也按时交เอ้ย เขาก็บอกว่าเขาจ่ายด้วยตรงเวลาด้วยนะอ่ะอันนี้เอ้ยตัดทิ้งเลยขัดแย้งกันอย่างชัดเจนใช่ไหม可为什么暖气是不热呢แล้วทำไม เอ่อไอฮีเตอร์ไม่ร้อนเอ๊ะฮีเตอร์เขาพูดว่ามีนี่แต่มันไม่ร้อนเอ๊ะ ไม่โย暖气เอ๊ะอันนี้มันไม่ใช่แล้วมันมีแต่มันไม่ร้อนเฉยๆไม่ใช่มันไม่มีนี่เพราะนั้นเขาดีตัดทิ้ง เอ๊ะ 室内温度低ข้างในห้องอุณหภูมิต่ำอ่ะคราวนี้พอเราคิดว่าเราจะเช็คว่าเอ้ยอันนี้ใช่หรือเปล่าอาจจะกลับไป โฟกัสดูตรงเรื่องคำว่าอุณหภูมิดูซิว่ามันเป็นยังไง ถูกไหม เอาเมื่อกี้นี้เราซื้อก็ชิงพูดไปซะจบเลย ก่อนสไลด์จะมาอ่ะขอขอย้อนกรอเทปออกมาหน่อยพออ่านนี้เอ้ย房子很贵เอ้ยตรงนี้房子便宜เอา贵กับ便宜ตรงข้ามกันเลยไม่ใช่แล้วตัดข้อ A ทิ้งอ่ะ โอเคอ่า取暖费也按时交ค่าทำความอุ่นก็จ่ายตรงเวลาเลยนะแต่นี้บอก没交取暖费ไม่ได้จ่ายค่า ค่าทำความอุ่นก็ตรงกันข้ามเลยขัดแย้งไม่ใช่แน่นอนนะครับอ่า ข้อ D dog ก็ตัดได้ว่า暖气就是不热ฮีเตอร์ไม่ร้อนมีแต่มันไม่ร้อนมันมันไม่ใช่คำว่าไม่มีฮีเตอร์ถูกไหมเพราะนั้นก็ข้อนี้ก็ตัดทิ้งได้นะครับก็จะเหลือข้อ C มาเช็คซิว่าข้อ C มันถูกไหม นะครับข้อ C เป็นเพียงข้อเดียวที่ข้อความกับตัวเลือกมีความเหมือนกันนะครับเพราะอะไรเขาบอกว่า室内温度达不到十八度คืออุณหภูมิในห้องเนี่ย达不到ทำขึ้นไปได้ไม่ถึง นะสิบแปดองศา一般都在十三左右ที่ควรจะเป็นคือสิบแปดแต่一般โดยทั่วไปโดยปกติทำได้เพียงแค่สิบสามแสดงว่ามัน ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นเพราะฉะนั้นก็สอดคล้องกับข้อ C ที่บอกว่า室内温度低อ่าอุณหภูมิในห้องนั้นต่ำนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบข้อ สี่นะครับโอเคเรามาดูโจทย์ข้อนี้กันว่ามันแปลว่าอะไรจะได้เรียนรู้คำศัพท์ไปในตัวนะครับ一些居民反映一些จำนวนหนึ่งนะครับ居民居居住ก็คืออยู่อาศัยหมินประชาชนถูกไหมประชาชนอยู่อาศัยก็คือผู้พักอาศัย สมมติเราอยู่ในอาคารคอนโดมิเนียมหรืออะไรอย่างนี้ถูกไหมฮะก็จะ คนส่วนใหญ่คนในจีนส่วนใหญ่ได้อยู่เป็นอพาร์ตเมนต์เป็นคอนโดมิเนียมไปแล้วเขาไม่ค่อยอยู่บ้านเดี่ยวเรานะครับเพราะว่า ลงทุนเราไม่คุ้มนะแปดสิบปีก็ต้องคืนให้หลวงให้รัฐนะเพราะเขาเป็นประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์นะ ผู้คนไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินในทรัพยากรเป็นการส่วนตัวนะครับ โอเคอ่ะผู้พักอาศัยจำนวนหนึ่งเขาได้ฝ่านยิ่งฝ่านยิ่งแปลว่าได้สะท้อนสะท้อนความคิดเห็นฝ่ายยิ่งเนี่ยนะครับ สมมติว่าเรา มีคนไปสัมภาษณ์เราว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเราฝ่ายยิ่งกลับมาก็คือเราบอกว่าเราได้สะท้อน ครับสะท้อนความคิดเห็นกลับมาว่า 冬天他们室内的温度达不到十八度冬天ในฤดูหนาวนะครับ他们室内的温度อุณหภูมิในห้องของพวกเขาเนี่ย ตาปูเต้าไปไม่ถึงตาแปลว่าพยายามที่จะแบบ ไต่ขึ้นไปจนถึงในระดับนั้นนะครับ ตาปูเต้า คำว่าตาเรามักจะใช้กับ ทิศทางจากต่ำไปหาสูงด้วยนะ จากต่ำไปหาสูงเราใช้คำว่าตานะครับตาปูเต้าคำหลายๆคำมันมีทิศทางของมันนะครับต้องเลือกใช้คำให้ถูกนะครับโอเค ตาปูเต้า十八度นะครับตรงนี้เป็นไม่ใช่十八度เฉยๆโดยมีตัว C เซลเซียสนะครับเขาเรียก摄氏度十八摄氏度นะครับ摄氏นะครับแต่เป็นฟาเรนไฮต์ก็华氏度นะฮะ เซลเซียสเขาใช้摄氏度นะครับโอเค ประเทศจีนนะครับอุณหภูมิเขาใช้เป็นเซลเซียสอันนี้คุยกับคนไทยง่ายหน่อย นะครับถ้าเป็นประเทศทางยุโรปอเมริกาก็ใช้ฟาเรนไฮต์ถูกไหมนะครับบางทีเรามานั่งแปลอีกว่า เท่านี้เซลเซียสเป็นเท่าไหร่ฟาเรนไฮต์ หรือเปลี่ยนจากกิโลให้ไปเป็นปอนด์จะคุยกับฝรั่งเรื่องซึ่งเราก็ต้องมานั่งคิดในหัวบวกลบคูณหารตัวเลขอีกนะครับคุยกับคนจีนเข้าใจง่ายกว่าเยอะเลยเพราะหน่วยต่างๆก็ใช้ตัวคนไทยเยอะอยู่นะครับโอเคเขาใช้เซลเซียสเหมือนกับเรา อุณหภูมิในห้องของพวกเขาในฤดูหนาวเนี่ยมันทำได้ไม่ถึงสิบแปดองศาเซลเซียสนะครับ一般都在十三摄氏度左右นะโดยปกติก็จะทำได้เพียงแค่สิบสามองศาเซลเซียส ตรงนี้เราใช้คำว่าราวราวสิบสามองศาเซลเซียสก็คือตรงกับคำว่าจั่วโยเรานึกภาพว่าสิบสามเนี่ยคืออยู่ตรงกลางจั่วคือทางซ้ายอาจจะสิบสองโยคือทางขวาอาจจะเป็นสิบสี่ เพราะนั้นก็อยู่ราวราวสิบสามคือสิบสอง สิบสาม สิบสี่อยู่ประมาณช่วงนี้ อันนี้ความหมายของจั่วโยนะครับ นอกจากจั่วโยเนี่ยมันมีคำที่มีความหมายเดียวจั่วโยอีกก็คือว่าช่างเสีย เห็นไหมทิศทางอีกแล้วนะเมื่อกี้ตาบูเต้าเห็นไหมจากล่างขึ้นบนเห็นไหมลักษณะอุณหภูมิเนี่ยจะเป็น อุณหภูมิก็ค่อยๆสูงขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับอ่า十三摄氏度左右นะครับ ในบางโอกาสก็จะเป็นช่างเสียนะครับ ก็จะมีความหมายเดียวกันว่าราวๆนะครับโอเค แล้วเขาก็บ่นว่าฟางจื้อเหินกุ้ยแต่บ้านก็แพงคือบ่นตัว นิติหรือตัวอาคารนะครับบ้านก็แพงนะ取暖费也按时交ค่าทำความร้อนก็จ่ายตรงเวลาเลยนะครับ可为什么暖气就是不热呢แต่ทำไมฮีเตอร์มันไม่ร้อนล่ะ อ่าแสดงว่าเขาทำความร้อนมานะนึกภาพเขาจะใช้ระบบ เขาจะเปิด ปล่อยน้ำร้อนเข้ามาอย่างที่เราซื้อไลฟ์ฟังเนาะเข้ามาในในระบบฮีเตอร์เนี่ยก็ต้องเป็นช่วงที่อุณหภูมิเนี่ยติดลบและต่ำกว่าศูนย์ลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วถ้าช่วงข้างนอกอุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์ในห้องมันก็ต้องตัวเล็กอยู่ตัวตัวเดียวแหละแต่นี่ทำได้ถึงสิบสามแสดงว่าฮีเตอร์เนี่ยมันมีนะมันมีการส่งน้ำร้อนผ่านมาด้วยแต่อาจจะน้ำร้อนไม่พอนะครับ อาจจะหม้อต้มความสามารถในการทำความร้อนมันไม่พอหรืออาจจะเป็นปัญหาจากการที่เราอยู่ค่อนข้างปลายท่อ เคยเจอไหมฮะอ่าถ้าไม่มีการจัดสรร จากวิศวกรนะในเรื่องการออกแบบระบบของการ ทำน้ำร้อนเนี่ยนะครับ ส่งไปให้ถึงห้องที่อยู่ทางด้านปลายท่อได้ดีเนี่ยนะครับทางด้านปลายท่อเนี่ย มันจะไม่อุ่นเพราะว่าน้ำได้คลายความร้อนออกไปในห้องแรกๆหมดแล้วนึกออกไหมฮะ ที่เมื่อกี้เราซื้อไล่ฟังว่าเข้ามาท่อหนึ่งแล้วก็ไหลผ่านตัว ฮีเตอร์แล้วก็มา ออกอีกทางหนึ่ง แน่น้ำที่ออกไปแน่นอนความร้อนอุณหภูมิน้ำจะน้อยลงแล้ว ผ่านไปอีกห้องหนึ่งก็ไปอย่างเนี้ยมันจะน้อยลงเรื่อยๆจนกลายเป็นน้ำอุณหภูมิห้อง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะไม่ใช่เป็นระบบท่อเดียววิ่งมาแล้วไปทั้งอาคารนะครับสมมติว่าท่อนี้สำหรับเข้าชั้นหนึ่งก็เข้าชั้นหนึ่ง คำนวณแล้วว่าไปถึงห้องสุดท้ายในชั้นหนึ่งนะอุณหภูมิยังโอเคอยู่ อีกอันหนึ่งต้องพุ่งชั้นสองเลยไม่ใช่ไปผ่านชั้นหนึ่งก่อนแล้วขึ้นชั้นสอง อีกท่อหนึ่งต้องพุ่งขึ้นชั้นสองเลยแล้วไปผ่านชั้นสองทั้งชั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตึกไม่ใหญ่นะก็อาจจะท่อหนึ่งไปได้สองชั้นนะชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วก็ต้องลงมาแล้วต้มใหม่นะแล้วก็ขึ้นไปชั้นสามชั้นสี่อ่าแล้วลงมาต้มใหม่ถ้าออกแบบไม่ดี อย่างเงี้ยนะครับก็ ความร้อนจะได้ไม่ถึงในจุดที่เราสามารถอยู่ได้อย่างสบายตัวนะครับอ่า เป็นความหมายของ โจทย์ในข้อนี้ นะครับ ถ้าเรายังไม่เคยไปอยู่เมืองหนาวอาจจะไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องนี้ก็เราซื้อเลยถือโอกาสเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับโอเค สำหรับข้อ สิบสองนะครับโจทย์ก็ได้คำตอบแล้วก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าเห็นว่า มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Facebook Fanpage โรงเรียนภาษาพาเพลินหรือครูเก่งเจ๋งจีนนะครับ หรือกด Subscribe กด กระดิ่งติดตามนะครับใน YouTube Channel ของโรงเรียนภาษาพาเพลินหรือของครูเก่งเจ๋งจีนนะครับหรือ Follow ไอ จี ของครูเก่งเจ๋งจีนเอาไว้ก็จะได้พบกับ ข้อสอบนะแล้วก็เฉลยและเทคนิคดีๆอย่างนี้กันอย่างไม่ขาดนะครับไม่ไม่ขาดสายโอเค วันนี้เนื้อหาจบลงแล้วนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะครับกับข้อ สิบสาม นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ